ครับ
นี่คือสัตว์วัดป่าภูผาสูง เป็นตุ๊กแกก็ไม่ใช่ กิ้งก่าก็ไม่เชิง ดูตามันหน่อย ดูตามัน ตาเหมือนงู หัวเหมือนตุ๊กแก ตัวเหมือนกับจิ้งก่า หางเหมือนจิ้งจก คล้ายจระเข้ ไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้ สารพัดดูลายมัน ดูลายมันชัดๆ
ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งไม่ชัด
เออ เข้าใกล้ยิ่งไม่ชัด
สวย
นั่นแหละ ดูสัตว์ตัวนี้
ลิงใหญ่มาก
สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดแห่งวัดป่าภูผาสูง ดูในตา ดูขา ดูหลัง ดูลาย ดูหาง
คล้ายๆ กับงู คล้ายกับงูเลย
เออ คล้ายงู
งูเอ แล้วก็พับ
คล้ายไปทางงู นั่นแหละ สัตว์ที่แปลกๆ อยู่ในป่าลึกๆ จะมีสัตว์พวกนี้ ดูให้สวยๆ ที่จริงมันสวยนะ
ครับ
ผ้าแดงสวย นั่นแหละ